ครับ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ
สวัสดีค่ะแพทนะคะ
ครับ เราทั้งคู่ก็แต่งงานมาปีนี้ปีที่ สิบหก แล้วนะครับผม ส่วนผมตอนนี้เราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามนะครับ ก็ทำธุรกิจมาประมาณ ยี่สิบ ปีละครับ
แล้วก็เราก็ตลอดที่แต่งงานกันมา สิบหก ปีนะคะ เราก็มีลูกสาวด้วยกัน สี่ คนค่ะ ก็ สิบสาม ขวบ สิบ ขวบ แล้วก็เป็นน้องฝาแฝดสุดท้องนะคะ อยู่ที่ขวบ เจ็ด เดือนค่ะ
เป็นลูกสาวทั้งสี่คนเลย
ลูกสาวทั้งสี่คนเลยค่ะ
ครับผม พระเจ้ามอบให้ครับ ครับ ก็จริงๆผมรู้จักพระเจ้ามาตอน อยู่มห้านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ ยี่สิบสี่ ปีละ ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณครับผม
ก็ส่วนแพทก็รู้จักพระเจ้ามา ถ้ารู้จักพระเจ้าจริงๆน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ปีค่ะ แต่ว่าถ้ารับเชื่อจริงๆรับศีลบัพติศมาก็น่าจะอยู่สักประมาณ สิบเจ็ด ปีค่ะ
ครับ ก็จริงๆตอนนั้นเราแต่งงานมาเจ็ดปีแล้วครับ ก็ผมก็จริงๆก็ตอนนั้นเราก็คิดว่าครอบครัวชีวิตคู่เราก็ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนั้นมีลูกสาวคนที่สองอายุประมาณขวบหนึ่งคนโตก็สักสี่ขวบ ก็ตั้งใจทำงานทำธุรกิจปกตินะครับ แล้วก็มีโอกาสรับใช้พระเจ้า เราก็คิดว่าทุกอย่างก็ อยู่ใน status ที่ปกตินะครับ อาจจะมีทะเลาะบ้างในความเป็นสามีภรรยา ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่นะครับ
ก็ส่วนตัวส่วนตัวแพทนะคะ ก็ เรารู้จัก Alpha Marriage อะค่ะ ก็น่าจะประมาณสักแปด แปด เก้า ปีที่แล้ว ก็คือตอนนั้นก็เป็นปีที่เราจะแต่งงานกันครบ เจ็ด ปีจริงๆอะค่ะ ก็ถามว่าชีวิตแต่งงานเราก็เหมือนราบรื่น ก็ทุกอย่างดูสมบูรณ์ มี มีลูกนะคะ พอเรายังไม่แต่งงานทุกคนก็จะถามว่าแต่งงานหรือยัง พอเราแต่งงานแล้วทุกคนจะถามว่าเรามีลูกหรือยัง ก็ดูทุกอย่างก็สมบูรณ์ค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าตอนนั้นเรารู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่า จริงๆเราเราเชื่อว่าพระเจ้าอ่ะดีไซน์ครอบครัวมาเป็น เป็นสถาบันที่ที่เต็มไปด้วยความรักเนอะ แล้วก็เชื่อว่าพระองค์ก็ดีไซน์ครอบครัวมาเหมือนเป็นของขวัญ ช่วงนั้นแพทก็รู้สึกว่าแต่ทำไมพอเราแต่งงานมาปุ๊บเราทำงานเรามีลูกเหมือนเหมือนมันเริ่มเป็นวัฏจักรที่เรารู้สึกว่า มัน มันดูอาจจะแบบแอบแห้งเหี่ยวนิดนึง เราเริ่มรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยแล้วมันก็มีเท่านี้จริงๆหรอ เอ๊ะ แล้วทำไมช่วงที่เราเหมือนมีความสุขออกเดทฮันนีมูนมันมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแอบรู้สึกว่าเออจะดีกว่าไหมถ้าเราเหมือนมีชีวิตคู่ที่เราเหมือนเราฮันนีมูนกันได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เลยแอบคิดว่าเออ ชีวิตเหมือนถ้ามันมีอะไรที่มันแบบว่าเป็นหลักการหรือว่าเป็นอะไรให้เรามาน่าจะดี เพราะว่าส่วนตัวค่ะ ทั้งแพทแล้วก็พี่นัทอะเราเชื่อในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เราก็มักจะเทคคอร์สต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะทางธุรกิจทางการเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่เคยเจอคอร์สไหนที่จะมาให้คุณค่ากับคำว่าครอบครัวหรือว่าคู่สมรสอะค่ะ
<laughs>
อันนี้อาจจะต้องขอเป็นคนตอบ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า แพทเชื่อว่าไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ลึกๆพอเรามองย้อนกลับไปเรารู้สึกว่าพระเจ้ามอบคอร์ส Alpha Marriage เป็นของขวัญครบรอบแต่งงานเจ็ดปีให้ให้กับแพทกับพี่นัทนะคะ คือเราไปงานสัมมนางานหนึ่งของคริสเตียนนะคะ แล้วก็จำได้ว่าอาจารย์ธงชัยน่าจะ พี อาร์ อยู่บนเวทีว่าจะมีคอร์สนี้อะไรเงี้ย แล้วส่วนตัวเราก็ฟังแล้วเราเราก็ว้าว เพราะว่าเฮ้ยเราลงทุนได้กับทุกอย่างในชีวิตเลยอะแต่ทำไมสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราอะคือครอบครัวเราไม่ไม่ลงทุน เพราะฉะนั้นแพทย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เดินพอตอนเบรกก็เดินไปข้างหลังห้องเลย ไปถามที่โต๊ะลงทะเบียนว่าคอร์สเนี้ยยังรับสมัครไหมเขาก็บอกว่ารับแต่ว่าจะจัดศุกร์นี้แล้ว แล้วก็บอกโหแล้วเขาก็บอกว่ายังว่างด้วย แต่ว่าแปดครั้งเราก็ แน่นอนเลยอยากไปมาก แต่ก็เชื่อว่า สามีเนี่ยแปดครั้งไม่ไม่น่ารอดอะไรเงี้ย แต่เราก็เดินมาหาเขาเนอะแล้วก็ถามว่าเอ้ยมันมีคอร์สที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ marriage เนี่ยเป็นชีวิตสมรสอะไรอย่างเงี้ยสนใจไปไหมเขาบอกอ๋อได้สิก็เออลองไปดูอะไรเงี้ยแพทก็เลยไปสมัครจ่ายเงินเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าศุกร์นั้นก็เราก็รีบออกจากออฟฟิศนะคะ รีบไปที่ วาย ดับเบิลยู ซี เอ เนอะพอไปถึงก็สายนิดนึงก็เลยได้นั่งโต๊ะหน้าสุดเลย อยู่หน้า เอ็ม ซี เลยค่ะ แล้ว เอ็ม ซี ก็ขึ้นมาแบบ welcome แล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับเราจะเดินทางกันด้วยกันแปดสัปดาห์ เออคุณสามีก็หันมาทำหน้าช็อกใส่ แพทรู้หรือเปล่าว่าเขาแปดครั้งนะ แล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไร เราก็ลองดูถ้าครั้งหนึ่งอ่ะเราไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ได้ไปไม่ได้มาต่อ แต่ถ้าโอเคก็โอเคเลยเขาก็อ่ะเอาโอเค อันนี้ต้องถามคุณสามีว่า
ครับ
หลังจากได้รู้จัก
<coughs> คือคือตอนที่ที่เขาชวนนี่จริงเราก็ไม่คิดว่าจะแปดครั้งนะครับ แต่ก็ เอ่อพอคิดว่าอ่ะหลักสูตรอบรมเราก็เกี่ยวกับชีวิตคู่สมรสก็จริงเห็นภรรยาก็เขาก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วจริงเราก็อย่างที่บอกเราก็ไปอบรมหลายอย่างนะทั้ง leadership ทั้ง
อืม
sales team ทั้งการ strategic แต่ว่า ไม่ได้ก็อ่ะสักหน่อยก็ได้คิดว่าครั้งเดียวนะครับ <laughs> ก็เลยไปเข้าร่วมนะครับ แต่ก็ เอ่อผมว่าขอบคุณพระเจ้า คือการเข้าร่วมครั้งแรกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นหลักสูตรที่เราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้
อืม
นะครับ ที่เรียกว่าเราสามารถนั่งด้วยกัน
อืม
นะครับแล้วเราใช้เวลาในการทั้งกินข้าว แล้วก็ดูบทเรียนทาง จอทีวีที่วิดีโอที่เขาเล่าเรื่องราว ครั้งแรกเนี่ยมันทำให้เราสัมผัสถึง
อืม
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้คุยกันแบบที่เราไม่เคยคุยแบบนี้มาก่อน
อืม
ทำให้ผมเองตอนนั้นก็รับรู้หลายๆอย่างว่าเอ๊ะไอ้ที่เราคิดว่าทุกอย่างชีวิตคู่มันโอเคมันดีเนี่ย เอาจริงๆมันมีอีกหลายมุมที่เราไม่เคยได้ยินจากเขาแล้วเขาก็ไม่เคยบอกเรา เพราะมันไม่เคยได้คุยกันแบบนี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อ
อืม
วันนี้เรารู้จักเขามากขึ้นนะตอนเราแต่งงานมาเจ็ดปีแล้วแต่เราได้รู้ว่าจริงๆเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร
อืม
นะครับแล้วมันก็จริงพอจบปุ๊บมันเป็นฟีลลิ่งที่ดีแล้วตอนนั้นหลักสูตรนั้นก็ได้ได้สอนเรื่องหนึ่งในเรื่องของที่เราจะต้องมีช่วงเวลาแห่งของเรา
อืม
นะครับแล้วมันก็มันเหมือนเราทำได้เราโมเมนต์นั้นเหมือนเราได้กลับมาเดทกับภรรยาอีกครั้งแล้วมันได้ฟีลลิ่งที่มีความสุขบางอย่างทำให้ก็สุดท้ายก็บอกอ่ะก็ไปต่อแล้วกัน <laughs> ไปดูในอาทิตย์ถัดไปต่อครับ
ได้ได้ค่ะ
ครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ส่วนตัวแพทนะคะ ต้องบอกว่า ก่อนที่จะก่อนที่จะตอบคำถามว่าชอบบทไหนเป็นพิเศษ ต้องบอกว่าสิ่งที่ประทับใจก่อนมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าพอวันครั้งแรกที่เราได้ลงไปนั่ง ที่ตรงนั้นนะคะต้องบอกทั้งบรรยากาศที่มันเหมือนเหมือนให้เราได้ไปดินเนอร์ค่ะ เอาจริงๆที่ผ่านมาเราก็กินข้าวกันไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆมื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ทำให้เราเห็นว่า
อืม
ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันกินข้าวด้วยกันพูดคุยกันมากมายแค่ไหน แต่เราไม่เคยมีเวลาได้โฟกัสกันจริงๆใช่โดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีลูกอะค่ะ ทุกอย่างมันจะโฟกัสไปที่ลูกหมดแม้กระทั่งบทสนทนาการคุยกันบนโต๊ะอาหารบางทีก็ discuss เรื่องลูกและยิ่งชีวิตของเราทั้งคู่อะเป็น
ทำงานทั้งคู่
ทำงานด้วยกันทั้งคู่อีกเราก็จะคุยกับไม่งานก็ลูกอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น moment แรกที่แบบเราประทับใจมากคือเฮ้ย Alpha Marriage สามารถจัดบรรยากาศให้เหมือนเรามาดินเนอร์และในห้องเหมือนแบบมันมีแค่เราสองคนแล้วก็เหมือนเราได้นั่งดูเหมือนดูหนังอะค่ะอารมณ์เหมือนดูโรงหนังแต่บนโรงหนังที่มีดินเนอร์มื้อพิเศษให้ใต้แสงเทียนอะไรเงี้ยแล้วก็มีจังหวะ pause ให้เราได้คุยกันซึ่งไม่มีใครมา interrupt เราเลยเรานั่งคุยกันหนุ่งนิ้งหนุ่งนิ้งกันอยู่กันอยู่สองคนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เออมันมันประทับใจมากมันเป็นของขวัญที่พิเศษมากของเราส่วนบทเรียนที่ถ้าส่วนตัวนะคะที่แพทชอบก็คือเป็นบทเรียนแรกเลยเหมือนกันก็คือแพทชอบ
อืม
concept ที่คำว่าเวลาสองเราหรือ quality time อะค่ะ มันทำให้แพทสัมผัสได้ว่าจริงๆบางครั้งคำว่าความรักอะค่ะมันไม่ได้สะกดว่า L O V E แต่สะกดว่าสระเอวอแหวนลอลอลิงสระอาก็คือคำว่าเวลา แล้วมันยากมากที่บางครั้งเราเหมือนเราอยู่ด้วยกัน แต่เราไม่ได้มีเวลาแบบมีคุณภาพเพราะฉะนั้นตอนที่เออคอร์สเนี่ยให้เรารู้จักคำว่า quality time เราต้องจัดเวลาสองเรา แล้วที่พิเศษมากๆคือ มันเหมือนเราเรียนแปดครั้งอะค่ะมันก็เลยเหมือนเราได้มีเวลาสองเราแปดครั้งต่อเนื่องก็คือเกือบสอง สองเดือนเลยใช่แล้ว ตลอดมาที่เราคิดว่ามันทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแปลกมากเวลาเรานัดลูกค้าเรานัดทุกคนเราเราได้แต่เรานัดกันเองไม่เคยสำเร็จแต่ Alpha Marriage ทำให้เรานัดกันเองสำเร็จถึงแปดครั้งต่อเนื่องทำให้เราสามารถมีเวลาสองเราเกิดขึ้นได้จริงๆอันนี้คือเป็นบทเรียนที่ประทับใจแล้วก็เป็นอะไรที่ practical แล้วก็มาฝึกได้ทำได้
ครับ เอ่อผมเสริมอีกนิดนึงผมว่าเอ่อหัวใจแล้วมันมัน แต่ละครั้งเนี่ยมันมีคำถามที่ทำให้เราได้พูดคุยกันคือเวลาของเรามันไม่ใช่แค่เรื่องแค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแต่มันเป็นเรื่องของ
อืม อืม
เอ่อการพูดคุยบางอย่างที่มันดีฟในเชิงของการ เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน นะครับโดยเฉพาะไม่ว่าเป็นบทเรียนเรื่องของการฟังกันและกันคือบางครั้งอย่างที่บอกบางครั้งเรา
อืม
เราอยู่ในโลกที่ตอนนี้มันก็เหมือนเราไม่ค่อยได้เราโดน draw attention จากหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมาก
อืม
แต่หลักสูตร Alpha Marriage มันทำให้เราฝึกที่จะเรียนรู้ที่จะ พูดผัดกันพูดผัดกันฟัง นะครับด้วยคำถามที่บางครั้งมันปกติคงไม่มาถามกันหรอกครับว่า
อืม
มีอะไรความขัดแย้งลึกๆอยู่ข้างใน เอ่อซึ่งแต่มันทำให้เราได้ได้คุยออกมา
อืม
แล้วผมว่านี่มันเป็นการค่อยๆโซฟลากบางอย่างซึ่ง
อืม
จริงๆมันอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พอมันไม่ได้พูดมันเก็บไว้มันวนอยู่ในชีวิตมันก็ไม่ได้โซฟแล้วทำให้ชีวิตอ่ะมันค่อยๆห่างกันบางเรื่องนะครับแล้วผมว่านี่เป็นปัญหาของชีวิตคู่
อืม
หลายๆคนปัจจุบันที่เรื่องบางเรื่องนี่ไม่ใช่อะไรแต่พอมันไม่ได้พูดออกมาเข้าใจผิด
อืม
นะแต่ Alpha Marriage มันสอนกระบวนการทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ทั้งการได้
ใช่ ค่อยๆพูดค่อยๆสื่อสาร
ค่อยพูดโดยมีเลเวลของการพูดคุยในเรื่องจากง่ายๆก่อนค่อยๆลึกลงเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่ามันมันเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถ
ใช่
พูดแล้วจะทำได้แต่ด้วยกระบวนการของ
อืม
Alpha Marriage ที่ต้องบอกมันมี principle มันมีหลักการที่ทำให้เรา ค่อยๆเข้าใจมันแล้วค่อยๆฝึกมันแล้วทำให้
อืม
มันมีมุมหลายอย่างในคำถามหลายอย่างที่ได้ประเมินระหว่างการพูดคุยก็ทำว่าอ้าวจริงๆรู้สึกอย่างนี้หรอหรือว่าจริงๆชอบอย่างนี้หรออย่างคำถามที่บอกว่า เอ่อคิดว่าแบบอะไรคือเรื่องสำคัญภรรยาที่ทำให้เรารู้สึกดีบางครั้งจริงๆมันอาจจะเป็นแค่คำพูดง่ายๆหรือการที่แค่ใช้เวลาด้วยกันแต่เรานึกว่ามันต้องไปทำอะไรนู่นนี่นั่นแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์
อืม อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ทำให้เราเหมือนเราได้เชฟความคิดความคาดหวังของกันและกันนะครับก็ต้องบอกว่ามันมี principle ที่ดีมากแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของภาษารักที่จริงเราก็เคยอ่านหนังสือเล่มนี้
ใช่
มาก่อนหน้านี้ละแต่มันพอพอเวลาผ่านไปมันกลายว่าภาษารักมันก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
แล้วการได้มาทบทวนมันก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆก็คาดหวังตรงนี้เนาะเราจะได้ทำให้ถูกจุดนะครับว่าตรง point นะครับแล้วเราก็เห็นบางอย่างที่มันบูสต์ที่ดีขึ้นนะครับ ผ่านกระบวนการ
ก็ ถ้าส่วนตัวแพทก่อนนะคะเอาผลกระทบที่มากับส่วนตัวก่อนจริงๆเลยแพทเชื่อว่า แพทมี concept หนึ่งที่เรารู้สึกว่า บางครั้งอ่ะในโลกใบนี้มักจะบอกเราว่าเราต้องแยกแยะอันนี้เรื่องส่วนตัวอันนี้เรื่องงานใช่ไหมคะ แต่แพทรู้สึกว่าในชีวิตจริงของแพทเองเราเป็นมนุษย์ที่เป็น whole body อะค่ะ เราแยกยากมากเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานนะคะแน่นอนวันตอนเช้าเราตื่นมาเราต้องมีบทบาท หลายๆบทบาทล่ะจะต้องเป็นแม่เป็นภรรยาแล้วเราก็ต้องไปเป็นหัวหน้าไปเป็นลูกน้องอีกแล้วแถมเรายังเป็น บทบาทลูกสาวของแม่เราอีกคือมันหลายบทบาทมาก แล้วถ้าสิ่งที่สำคัญคือถ้าเรามีปัญหาชีวิตคู่หรือเรามีปัญหาในครอบครัวค่ะมันยากมากที่เราจะบอกว่าเราเราจะแยกมันไว้ที่บ้านแล้วเราจะไปทำในบทบาทอื่นที่มันดีเพราะสุดท้ายมันตามเราไปตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทพบก็คือพระเจ้าส่งคอร์สเนี้ยมาเป็นของขวัญเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ดีไซน์แพทหรือพี่นัทมาแค่ให้เราแต่งงานเราเป็นคู่พระพรมีชีวิตคู่แล้วเราก็มีแค่จัดมีความสุขแล้วก็จบแต่แพทเชื่อว่าพระองค์ให้เรามาเป็นคู่ที่เราควรจะเป็นคู่พระพรจริงคือเป็นพระพรไปสู่คนอื่นมากมายแต่ยากมากถ้า ชีวิตคู่ของเรานั้นยังเป็นชีวิตที่เรายังยังไม่ได้แนบแน่นติดสนิทเนาะแพทก็พบว่าความพิเศษของ Alpha Marriage ที่ส่งผลกระทบกับชีวิตของแพทจริงๆก็คือณวันที่เราสามารถกลับมาเป็นคู่พระพรหรือคู่สมรสที่ถวายเกียรติพระเจ้าได้ที่อยู่ในหลักการแล้วก็อยู่ในการ practice ที่ถูกต้องสิ่งที่แพทพบเลยก็คือเรากลับไปมีเป็นบทบาทเป็นแม่ ที่ดีได้มากขึ้นด้วย เหมือนพลังตรงนี้กลับไปมี power ไปส่งให้เราสามารถเป็นแม่ของลูกสาวทั้งสี่คนได้ดีขึ้น เราสามารถกลับไปเป็นลูกสาวของป๊าป๊าหม่าม้าที่ดีขึ้นได้ แล้วกลับเราสามารถไปเป็นลูกสะใภ้ที่ดีขึ้นได้ เราสามารถกลับไปเป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นลูกน้อง เราสามารถกลับไปรับใช้พระเจ้าได้ดีขึ้นได้ จากการแค่จุดเริ่มต้นที่เรามีชีวิตคู่สมรสหรือคู่พระพรที่ที่ถูกต้องก่อน อันนี้คือสิ่งที่กระทบกับชีวิตของแพทมากๆจริงๆค่ะ
ครับก็ขยายเพิ่มในส่วนของคือต้องบอกว่าชีวิตคู่มัน มันดีขึ้นจริงๆเพราะเราเราค้นพบหลักการบางอย่างในการดูแลชีวิตคู่นะครับซึ่งเหมือนถ้าเราทำธุรกิจเราก็ต้องหาหลักการในการทำธุรกิจให้มัน success แต่ถ้าตรงนี้เหมือนเรา
อืม
พอผ่านกระบวนการ Alpha Marriage เราพบว่าหลักการยังไงที่จะดูแลความสัมพันธ์ให้มันลึกขึ้นได้มันทำให้ชีวิตคู่เรามีความสุขและอย่างที่บอกพอชีวิตคู่มีความสุขปุ๊บมันก็เอฟเฟกต์ทุกอย่างมันดีหมดตอนนั้นลูกสองนะเขาไม่ผ่าน
อืม
Alpha Marriage ผมคงไม่ได้มีลูกสี่ <laughs> ต้องบอกอีกนะครับก็เพราะว่ามันมันทำให้ชีวิตมัน มัน impact จริงๆจริงๆต้องบอกพอผมจบ Alpha Marriage เนี่ยจริงๆรู้สึกดีมันมากเราเราแนะนำพี่น้องเราไปเข้าเราแนะนำคุณพ่อคุณแม่ไปเข้า
อืม ไปไปเข้าหมดเลย ใช่
เรา เอานี้ไปจัดที่โบสถ์นะครับเราจัดที่โบสถ์ถึงสามรอบ
ค่ะ ใช่
เราพบว่าแล้วเราเราเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเลยเพราะ Impact แรกคือเราบอกเราไปอยากให้ศิษยาภิบาลหรือผู้นำหลายคู่เนี่ยเราอยากให้เป็นของขวัญเลยเราถือว่าการให้เขาเข้าร่วม
อืม อืม
Alpha Marriage คือการมอบของขวัญแล้วเราก็พบอย่างนี้จริงเราเห็น ผู้นำหลายคนที่เป็นศิษยาภิบาลผู้รับใช้ที่ทำรับใช้มานานเขาได้รับเหมือนเป็นชีวิตที่มีความสดชื่นขึ้นมีความสุขขึ้นเขาบอกเขาหลายคู่ได้คุยแล้วบอกเราว่าคือเขาไม่เคยคุยอย่างนี้เลยแต่งมายี่สิบปีเนี่ย
อืม อืม อืม
นี่เหมือนเป็นเดทแรกของเขา
ใช่ เหมือนไม่มีเวลาเลยพี่ใช่ค่ะ
แล้วก็สัมผัสถึงพลังเข้ามาแล้วทำให้เป็นแรงกระเพื่อมในคริสตจักร
อืม
นะครับแล้วก็เราก็พบว่าสิ่งนี้เราก็รู้สึกว่ามันมัน impact
อืม
นะครับจนเราก็บริหารใน business เราก็ เราก็รักในการทำธุรกิจแล้วเราก็รู้ว่าหนึ่งช่วงหนึ่งที่ช่วงที่เราตัดสินใจคือช่วงโควิด
โควิดอืม
ว่าเอ๊ะช่วงนั้นเราก็เห็นพนักงานจริงๆผู้คนหลายคนมันเขามีความเครียดเยอะ
เครียดเยอะขึ้นมาก
โดนล็อกดาวน์แล้วก็
ใช่
เราก็อยากให้เขามีความสุขในบางอย่างที่เราสามารถมอบให้เราก็นึกถึงว่าเอ๊ะลองจัด
อืม
Alpha Marriage ให้เขา
ใช่
ดูไหมเพราะตอนนั้นก็ Alpha Marriage มีรูปแบบออนไลน์
เพิ่งเริ่มมีออนไลน์พอดีด้วย
แล้วว่าเราลองดูนะครับแล้วเราก็จัดลองจัดเลยแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามีตอนมีทั้งหมด
สิบหกคู่
สิบหกคู่นะครับสามสิบสองคนครึ่งหนึ่งเป็นคริสเตียนครึ่งหนึ่งไม่ใช่คริสเตียนเข้ามาเข้าร่วมแล้วก็การจัดออนไลน์ตอนนั้นเราก็ใช้
เข้ามา ใช่ คือตอนนั้นเราเรารู้สึกว่า เราเข้าคืออัลฟาที่เราประทับใจมากคือบรรยากาศใช่ไหมคะเพราะว่าบรรยากาศจะทำให้เราได้พูดคุยกันใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแต่ถ้าเป็นออนไลน์มันก็น่าเสียดายตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วเขาจะบรรยากาศยังไงตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าในเมื่อ
มันขาดบรรยากาศยังไง
เราอยากจะให้ของขวัญกับพนักงานเราจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเราเราได้ยินจริงๆว่าผลงานวิจัยอะค่ะก็พบว่าช่วงโควิดคนเริ่มเป็นซึมเศร้ามากขึ้นคนเริ่มเครียดมากขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นเขาพบว่าครอบครัวมีปัญหามากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าจากที่พ่อแม่ไปทำงานลูกไปเรียนแต่สุดท้ายลูกเรียนออนไลน์พ่อแม่อยู่บ้านประชุมมันเกิดภาวะกันเหมือนจะคุยกันมากขึ้นแต่กลับกลายเป็นทะเลาะกันมากขึ้นครอบครัวก็เริ่มมีปัญหามาเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เราอยากมอบให้จริงๆเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราก็จัดออนไลน์แต่ว่าเราจะส่งเซตขนมของว่างที่แบบเก๋ๆไปให้เขาทุกทุกทุกคืนทุกคืนที่จัดก็คือแปดครั้งใช่
อืม อืม ของหวาน ทุกคืน ครับเราก็จะตื่นเต้นว่าคืนนี้จะได้เป็น
เขาจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไอศครีมคืนนี้จะเป็นพิซซ่าคืนนี้จะเป็นไก่ทอด
ใช่ ใช่
<laughs> ก็จะว่าทุกคู่ก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกรู้สึกอยากเข้าร่วมแล้วเพราะเหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนเราก็
ใช่
คือเจ้าของบริษัทก็สนับสนุนให้อะไรเงี้ยทำให้เขาก็จัดเวลามันเกิดเวลาเกิดขึ้น แล้วสิบหกคู่ก็อยู่จนครบ
อยู่จนจบจนครบใช่ค่ะเขาทุกครั้ง
เข้าทุกครั้งแล้วก็ เราก็เห็นถึงจุดตอนจบเราก็ให้เขาได้มีโอกาสได้แบ่งปันว่ามีใครรู้สึกยังไงบ้าง impact ยังไง
ใช่ จริงๆเรามีเรามีให้เขาได้แบ่งปันเหมือนอัดเป็นวิดีโอกลับกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคู่ที่เขาถึงแม้เขาไม่เชื่อพระเจ้าเขารู้สึกชื่นชมแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากแล้วก็ทีนี้ก็มีหนึ่งอีกเราก็มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คือพนักงานรู้สึกมีความสุขขึ้น
จริงๆมีคู่คู่หนึ่งก็คือมาบอกเลยว่าเขาก็แต่งงานมานานแล้วแล้วก็มีลูกโตแล้วเหมือนกันเขาบอกว่าเขาก็ตกใจมากว่าแบบ
ชีวิตคู่มีความสุขขึ้น
เออทำไมมันเรื่องเหมือนง่ายในการที่ไปออกเดทอะเขาไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกับสามีที่ที่ลองทำจริงๆไปต่างจังหวัดกันแล้วก็ใช้เวลากันเขาบอกมันมันว้าวมากเลยมันเหมือนแบบ มันรู้สึกดีมากกว่าตอนที่แบบเป็นแฟนก่อนแต่งงานอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาขอบคุณมากมันเป็นของขวัญที่ที่พิเศษมากที่ทำให้เขารู้รู้สึกว่าเออความรักในครอบครัวเนี่ยจุดเริ่มต้นอ่ะมันคือที่ถูกต้องก่อนก็คือเริ่มต้นของการเป็นสามีภรรยา
พนักงานก็เขาคุยกันว่าทำไม เจ้าของธุรกิจต้องมาเสียเวลาเรื่องนี้กับพวกเขาเหมือนเขารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นกิฟต์ที่เราให้โดยที่ไม่ได้หวังเรื่องงานตอบแทนเหมือนก็เขาก็สัมผัสถึงตรงนั้นแล้วก็
อืม อืม ใช่
เอ่อเขาก็เปิดใจกับเรื่องความรักของพระเจ้าผ่านบทเรียนใน Alpha Marriage นะครับซึ่งมันไม่ใช่การประกาศแบบต้องคุณต้องเชื่อแต่มันเอาความรักในพระคัมภีร์มาเป็นเอ่อ
อืม
principle บางอย่างทำให้เขาหัวใจเขาต้อมรักเอ่อแล้วสัมผัสบางอย่างมากขึ้นจน
อืม
เอ่อพอจบคลาสเนี่ย
เราก็ต่อด้วย
ก็ เราก็เลยได้คุยกันว่า ทำไมเราไม่ลองจัด Alpha ต่อดูนะครับก็เป็นเป็นปีถัดไป
ใช่ เราก็เลยเปิดอัลฟา
เราก็เลยตัดว่าอ่ะคราวนี้เราจะจัด Alpha แล้วก็คู่ที่เข้าร่วม Alpha Marriage ก็มีหลายคู่มีหลายคนที่เข้าร่วม Alpha แล้วก็ทำให้การตอบรับของ
ค่ะ
Alpha เนี่ยพอเราจัดตอนนั้นก็เป็นช่วงหลังโควิดไม่นาน
ใช่
ก็มีเข้าร่วมเกือบ เราจัดทั้งหมดสองปี
ค่ะ
นะครับก็โดย total เกือบเจ็ดสิบคนที่มาเข้าร่วมนะครับแล้วก็
อืม
มีสิบสองคน
อ่า
ที่ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าผ่าน Alpha และหนึ่งในนั้นก็คือคนที่ผ่าน Alpha Marriage นะครับเพราะว่าเขาก็เหมือนเขาซึ่งก็เป็นพนักงานที่อยู่กับเรามาก็เกือบสิบห้าปี
อืม
นะครับเราก็จริงๆเราก็ประกาศเขามาเยอะแต่ก็เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเพราะผ่านกระบวนการที่ผ่าน Alpha Marriage ที่เขากับสามีได้พบคุยกันในความรัก
อืม
บางอย่างแล้วก็ทำให้เขาเปิดหัวใจเข้าสู่การฟังเข้าร่วม Alpha จนสุดท้ายเขาตัดสินใจเชื่อพระเจ้าตอนนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทด้วยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเป็น impact และเป็น amazing ที่ไม่น่าเชื่อว่า หลักสูตรเนี้ยมันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตให้คนมาถึงความรอดและที่สำคัญก็ทำให้ชีวิตเขาได้พบความรักแล้วก็สันติสุขในพระเยซูคริสต์ได้จริงๆ
อืม ค่ะ ก็ถ้าสำหรับแพทท่านหนุนใจจริงๆสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะแพทต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะถ้าเรายังหา ของอยากให้ของขวัญดีๆกับตัวเราเอง สักชิ้นหนึ่งนะคะถ้าปีนี้เรามองว่าอยากได้ของขวัญดีๆให้กับชีวิตของเราสักชิ้นหนึ่งแล้วถ้าเรายิ่งมีครอบครัวแพทรู้สึกว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับชีวิตของเราได้คือ การตัดสินใจเข้าร่วม Alpha Marriage จริงๆเพราะว่า อันนี้จะทำเป็นของขวัญที่พิเศษสำหรับสำหรับเรามากเพราะว่ามันคือ principle หรือหลักการที่ดีที่ถูกต้องบวกกับเป็นสิ่งที่เป็นหลักการที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ง่ายมากเพราะฉะนั้นเพราะว่าอันนี้จะเป็น จุดสำคัญมากกว่าของขวัญที่ที่เป็นสิ่งของเพราะอันนี้จะกระทบและก็เอฟเฟกต์ชีวิตของเราจริงๆและคนที่จะได้พระพรมากๆเลยก็คือลูกและครอบครัวของเราค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้ของขวัญกับคนที่เรารักอีกเนาะแพทก็อยากบอกว่าเชิญชวนเขาค่ะ <laughs> ให้มาเข้า Alpha Marriage ด้วยกันนะคะเพราะว่าก็อย่างที่เมื่อกี้พี่นัทบอกเนาะหลังจากที่เราได้รับของขวัญที่พิเศษจากพระเจ้านะคะตอนที่เราคบรอบแต่งงานเจ็ดปีเราก็เอาสิ่งนี้ไปบอกกับ ต้องบอกว่าญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เราเองที่แบบก็แต่งงานมาสามสิบกว่าปีแล้วเนาะนะคะเราก็รู้สึกว่า อยากเชิญชวนให้ไปเข้าเพราะแพทต้องบอกอย่างนี้ค่ะแพทเชื่อว่าทุกคนรู้จักวัคซีนแล้วก็รู้จักดีมากด้วยจากโควิดที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ชีวิตคู่อะค่ะถ้าเรามองอะค่ะ Alpha Marriage เหมือนวัคซีนมากกว่าแพทรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องควรจะไปไปเข้าเพราะว่าไปรับวัคซีนเพื่อฉีดป้องกัน เพราะเราไม่ควรจะรอให้มัน แย่เนาะหรือว่าทะเลาะกันก่อนตอนนั้นมันลำบากมากการรักษามันยากกว่าป้องกันเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะจะลงทุนอะไรสักอย่างลงทุนกับวัคซีนของชีวิตคู่ก็คือ Alpha Marriage เป็นวัคซีนที่ดีมากที่จะให้กับเราค่ะ
ครับก็ ไม่ต้องรอให้ชีวิตคู่มีปัญหานะครับเราค่อยไปหาหลักสูตร
อืม
แต่ถ้า มีชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับอยากจะให้มันเป็นชีวิตคู่ที่เป็นพระพรที่มันมีความสุข นะครับบางครั้งการเข้าการเข้ามาสู่
อืม
principle ที่ถูกต้องนะครับอย่าง Alpha Marriage เนี่ยผมว่าลองสักครั้งหนึ่งก็จะรู้แล้วว่ามันมันมันมีผลจริงๆแล้วก็
อืม
จริงๆจริงๆในหลักสูตรเขาจะพูดเสมอว่าคืออย่างนั้นเรามีรถเราก็ต้องรถเป็น maintenance
ใช่
เราดูแลสุขภาพเราก็ต้องไปพักผ่อนไปเที่ยวนั่นคือการ
อืม
maintenance สุขภาพร่างกายตัวเองชีวิตคู่อะไรคือการ maintain ชีวิตคู่
ก็ก็ต้อง maintenance ด้วย
การเข้า Alpha Marriage มันคือการ maintenance ที่สำคัญเลยจริงๆผมเองก็ยัง คือการจัดเรื่อยๆ สามสี่ ครั้งเนี่ยมันเป็นการ maintenance ในชีวิตคู่ของเรา
เหมือนเราได้ booster
มันเป็นการ boost ตลอด
booster วัคซีนตลอด
ซึ่งซึ่ง มันมันดีทุกครั้งที่เราได้เข้าเราได้เรียนรู้หลักการที่มันแตะต้องเข้ามาในชีวิตคู่เราในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
นะครับ สำหรับในส่วนของ
หนุนใจ
ผู้ประกอบการผู้นำนะครับก็ถ้าคิดว่า
ผู้จัด
เราอยากจะเป็นถ้าเราอยากจะส่งมอบอะไรความรักให้กับพนักงานนะครับเราอยากจะให้พนักงานเขามีความสุขขึ้นถ้าเราพบว่าพนักงานของเราเริ่มเข้าสู่ภาวะเครียดเบิร์นเอาท์
อืม อืม
แล้วก็ หนึ่งในหัวหนึ่งในสิ่งที่พนักงานไม่มีความสุขจริงเขาไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานเนี่ยเขาเป็นปัญหาจากเรื่องชีวิตส่วนตัวที่บ้าน นะครับ การจัด Alpha Marriage ในที่ทำงานนะครับเป็นเหมือนของขวัญที่เจ้าของกิจการสามารถมอบให้กับพนักงานได้นะครับแล้วก็จัดเวลาให้ให้เขาจัดเวลาแล้วก็เราก็มอบจะเป็นของ
อืม ทำได้
ขวัญของกินของอาหารให้ชีวิตคู่เขากินที่บ้านหรือจะจัดในรูปแบบออฟไลน์มาจัดที่สถานที่ร้านอาหารโรงแรมนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่แต่มันคือของขวัญที่สามารถมาให้แล้วสุดท้ายนี่คือ
อืม
สิ่งที่ทำให้เขาค่อยๆเปิดใจเข้าสู่ความรักของพระเจ้านะครับแล้วก็นำไปสู่
อืม
สามารถการจัด Alpha Classic เพื่อนำให้เขามาตอบคำถามและเข้าสู่เรื่องราวชีวิตที่เขาได้รู้จักและตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยรอดได้
อืม
นะครับจัด Alpha Marriage ไม่ไม่มีใครเข้าร่วมแล้วรู้สึกว่าเขาโดนยัดเยียดอะไรนะมีแต่รู้สึกขอบคุณเกือบผมว่าใช้คำว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายอะค่ะการจัด
นะครับ
Alpha Marriage อะค่ะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยจริงๆเพราะว่า เรามีวิทยากรนะคะระดับโลกเลยจากอังกฤษมาเป็นวิดีโอแล้วก็มีภาคภาษาไทยพูดภาษาไทยออกมามีซับไตเติลไทยคือสะดวกมากเอาจริงๆทีมงานก็คือแค่การเปิดวิดีโอแล้วก็ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องยุ่งอะไรกับ
อืม
กับผู้ผู้เข้าฟังเลยไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ ถ้าออฟไลน์ก็อาจจะต้องมีการบริการการเสิร์ฟอาหารเนาะซึ่งแพทก็รู้สึกว่าจริงๆเป็นหลักสูตรที่
เสิร์ฟอาหาร
Alpha เป็นเป็นหลักสูตรและเป็นเครื่องมือที่ simple มากใช้ง่ายสะดวกแล้วก็สามารถแบบจัดได้โดยที่เรายังไม่ต้องแบบมีทีมงานมืออาชีพคือเป็นวิทยากรเพราะว่าวิทยากรก็มาในรูปแบบของวิดีโอเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
เราแค่จัดสถานที่กับเสิร์ฟอาหารครับ แค่นั้นเองครับ
ค่ะ